ก็คอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับเกิดจากที่พวกผมนะครับไปดักคนใน
พยายามกู้รถอ่ะ
safe zone ดักหน้า safe zone เลยแล้วก็ได้ยิงคนตายไปตัวหนึ่ง เสร็จแล้วพวกผมก็จะไขรถมันแต่ว่าก็ไขไม่ได้นะครับของไขหมดก่อนเพราะผมกำลังจะไปหาของไขเนี่ยก็โดน
เดี๋ยวตัวหนึ่งกูชาร์จเลยนะ
เจ้าของรถนะครับเรียกเพื่อนเพื่อที่จะมากู้รถตัวเองนะครับ
พี่ใส่กินได้เขียวนะกำลังวิ่งเข้าไปจุด ไหนวะ
เห็นแล้วเห็นชุดแล้วเห็น snipe แล้ว ชุดส้มชุดส้มเห็นแล้ว300 เมตร
หินต้นไม้หรืออะไร
300เมตรยิงผมอยู่ต้นไม้มันใส่ชุดส้มดูดีๆมันใส่ชุดส้มมันยืนมันนั่งยิงมันนั่งยิง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตายตายตาย
เจ๊
มีด Barrett ตาย Barrett ตาย โอเคหลังจากยิงเมื่อกี้เสร็จแล้วพวกผมก็มาเช็คนะครับผมว่ารถมันยังอยู่หรือเปล่านะครับผมปรากฏว่าพวกมันนะครับกู้รถไปแล้วนะครับผมพวกผมก็เลยกำลังจะเก็บของเพื่อที่จะกลับบ้านกันนะครับ
เด็กมันน้อยหรือเปล่าวะมันเลยแบบตัวมันเลยแบบหนาหนาหน่อย อืมเด็กมันน้อยตัวมันเลยหนา เออจะเล่นไหนดีวะหลังแล้วนะ อืม เจ็บเยี่ยววะ เยี่ยวแป๊บเยี่ยวแป๊บนะเอ๊ะเดี๋ยวผมห้องน้ำใกล้
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเข้าห้องน้ำเป็นเหตุนะครับเพื่อนผมเข้าห้องน้ำน่ะเป็นเหตุสังเกตได้นะครับพอเข้าห้องน้ำปุ๊บศัตรูมาปั๊บอะไรกันก็ไม่รู้ นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมลืมปรับ set zero ไม่ได้ละยิงมันไม่โดนสักนัดไอ้เหี้ย
ไงบ้าง ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ เออเออ ยังมองไม่เห็นเลย
Necesito un vaso de agua.
อ้อมไหมอ๋อบอสอ้อมขวากูไปซ้าย เออ เออตรงไหน ยิงดิ โอเค ตายยัง
นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมก็เลยหลอนว่าผมไม่รู้ว่าผมยิงตายหรือเปล่าผมก็เลยวิ่งไปที่จะซ้ำศพต่อนะครับผม
ไอ้พุ่มเหรอ ตายแล้วมั้ง ตายแล้วมั้งตายแล้วมั้ง
จากมุมนี้จากขวาบนนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามีตัววิ่งนะครับมีตัวขยับอยู่ขวาบนนะครับผมก็เลยเลือกที่จะอ้อมซ้ายเพื่อไปตลบหลังของศัตรูนะครับ
ตายแล้ว แป๊บนึงนะ ยังเดินไปขวาอีก แถวแถวนั้นแหละแถวแถวพุ่มแถวแถวนั้นนะ พุ่มใหญ่ๆอ่ะ แล้วมึงก็หาไอ้ตัวใกล้ๆด้วยหาไม่เจอเว้ย อยู่พุ่มไหน เห็นละ มองไม่เห็น เฮ้ย ปืนตรงนี้มันเก็บปืนมันเนี่ย เฮ้ย ใกล้ๆเลยสัตว์ เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว พุ่มหน้าบอสพุ่มหน้าบอส ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย มึงใส่แม็ก ไอ้เหี้ยลืมใส่แม็กลืมใส่แม็กไม่ใช่กระสุนหมด มันคาลำกล้องอยู่เม็ดนึง ไอ้ได้เหี้ย โคตรฮาเลยเหี้ย ลืมใส่ลูกไอ้เหี้ย มันรู้แล้วไอ้เหี้ยกูต้องอ้อม เปลี่ยนแล้ว เฮ้ยจริงอ่ะ คุณภาพเหรอ เออไอ้ตรงนั้นแหละที่กูยิงมันเม็ดนึงอ่ะ ไปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เมื่อกี้มาเชเต้ตัวเปล่า เฮ้ยหลังเราชุดส้มหลังเราชุดส้ม หลังเราชุดส้มอยู่ในพุ่มพี่ดอน
ไปปะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งไปทางขวาแล้ววิ่งไปทางถนนชุดส้มชุดส้ม
ไม่เห็นสักตัว
ออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้ว ออกซ้ายแล้วไปตรงที่ทีเอสตายตัวแรกอะเห็นปะเห็นปะ
ต้นไม้บักมันหามุม
ตายหนึ่งตายหนึ่งชูเปอร์ตาย เหลือชุดส้มเหลือชุดส้ม ครับขอบคุณครับ ผมไปเอาปืนมาเล่นต่อนะกระสุนเหลือ8 นัด
ครับ
เนี่ยชุดส้มมันนอนอยู่นะอยู่ในพุ่มนะเห็นอยู่เห็นหัวแล้ว เดี๋ยวหามุมยิงหัวมันก่อน
ตัดมา
ไม่ตายวะ
ตายไหม
ชาร์จไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ
มันอยู่ในพุ่มผมยิงสุ่มพุ่ม เข้าใจไหมว่าผมมองเห็นนะแต่ว่ามันยิงไม่ตายอะพุ่มนั้นอะพุ่มเล็กๆนั่นอะ เห็นปะ
อืม อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ตายอะไรวะ โอ้ย
ตาย
ผมเล่นโง่เองวะคนละตัวคนละตัวถ้างั้นคนละตัว มีตัวชาร์จแล้วชาร์จ TS ชาร์จ TS ชาร์จ TS แล้วนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวรอดกัน
ตายไหมตายไหม
เอ้า
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตายผมไม่มีปืนเอาให้ตายมันเล็งผมอยู่
โอเคโอเค
โอเคมันตายใช่ไหม
ตายตาย
โอเคผมเจ็บผมเจ็บ
ลูกหมดพอดี
โอเคผมเจ็บผมเจ็บไม่เป็นไรเดี๋ยวปืนเดี๋ยวผมเอาปืนมัน ปืนมาที่ <laughs> ทิ้งปืนมาทิ้งยัง
นี่ เอา
โอเค
ปืนนี่เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้ว
รู้
เฮ้ยมีคนชาร์จผมมีคนชาร์จผม
เจ็บหายใจ
ตายตายตายพาตาย
เฮ้ยกลับมา ลูกหมดหาปืนกัน
เอาปืนเนี่ยปืนมันมาเล่นเนี่ยเอาปืนเนี่ยตรงศพผมตรงศพผมตายแล้วนะเลือดเหลือหนึ่งแล้ว เอาไป2กระบอกเลย MP5 กับ UMP ผมตายแล้ว ตรงศพผมเนี่ย
เฮ้ยบอส ข้างหน้าตรงไอ้ ที่เขาเรียกอะไรวะตรงแปลงผักอ่ะ มึงเห็นป่ะดำๆนอนอยู่ข้างหลังนั้นอ่ะที่มองยาก โอ้ยวะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตาย เอ้ากูยิงเองเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เฮ้ยบอสข้างหลังมา ขวาบอสขวาขวา ขวาด้วย วะ เฮ้ยเราวิ่งขึ้นเดินไปโอ้โหที่มองไม่เห็นเลยฝนตก วิ่งโคตรเร็วเลยมาร์เก็ตเตอร์ตัวเปล่า ไม่เห็นจริง มันเห็นแค่แบบว่ามันวิ่งไปอ่ะแต่แบบพอกดตะโขบเข้าไปปุ๊บแม่งไม่เห็นเลย เม็ดฝนเบลอเลย แม่งวิ่งเร็วจัด อุ้ย อืม ไม่เห็นเลยวะ เฮ้ยกูเจอแล้วไอ้บอส เนี่ยเดิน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 นี่นะ ไป อีกตัวนึงเหรอไหนวะ สองตัวเหรอวะ มันไม่เห็นไอ้เหี้ย พุ่มมันบัง ไม่มีโอกาส กูเนี่ย <laughs> โอ้ ขวาขวาเหรอ ที่ไม่ดึงนะ มากูก็มีแต่บาเลตนะ รู้ปืนกูได้อีกสัตว์เอ้ยสัตว์ได้ปืนทั้งสามกระบอก หมดละปืนครับ เฮ้ยเจอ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 มาเจเต้วิ่งใส่กระเป๋าอยู่ไกลๆเจอที่เห็นแล้ว
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเหตุผลที่ผมไม่ยิงต่อเพราะว่ากระสุนผมมันหมดนะครับผมก็เลยจะวิ่งไปเอากระสุนกับเพื่อนนะครับผมแต่สุดท้ายก็
เดี๋ยว เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เวรเอ้ย ที่ไหนวะ โอ้แอดเอา airdrop มาลงว่ะ เออ อีเวนต์อะไรวะ เห็นมันยิงกันสนุกมากก็เลยเอา เฮ้ยเสียงตีนใกล้กูเลย ไหนวะ เสียงตีนใกล้กูมากๆอ่ะตรงเตียงตรงเตียง
โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ